มันฮ้อนแต่ได้มื้อมันบ่ตกจักแล้วบัดเฮ็ดเน่า
ผมน้อยไป
สบายดีทุกคน โอ้ทีมงาน
ไอ้ก้มเข้าขาในบ้านน้ำมุง
ทีมงานสั่งครับพี่น้อง
มันนี่
กำลังสิตำบังหุงใส่กระปุ่นพี่น้องให้เขากิน อันขาวนะกินก่อน อันนี้กินอัน
ลากมาเขากำลัง
กินเป็นสมพี่น้องเลย
มึงพูดคือว่ากินกินฉันเนาะ
นี่เหรอแล้ว
บ่วงเอาลงมาขบอยู่นะเฮ้ย
ตัดกันครึ่งครึ่ง
จองเบิ่งหน่อยบ่วง
ตัดครึ่งครึ่งตัด
โอ้
อะไรก็ได้
ย มา
เออขี้ฝุ่นมันปิวห้ามาครับที่นั่นนะ
ไปไอ้หมดคือบ่ได้กินสินชั้น
อันนี้มา
บ่พอมึง
ว่านนี่พอบักด้ามเอาสินชั้นมานั่นทง
ขี้ฝุ่นปิวเขานะเฮือนได้นี่นะ
หกคูณสิบสี่น่ะจนสุวะ
มามาสะทอด
บอกมันคือบ่ขอแบ่ง
ว่าบ่ได้แล้วเขาบ่ได้
โอ้ย
บ่เคยซายเนี้ยนี่นะ
สายไพ่แท้อันนี้
ออกมาแต่ไหนเฮือนซะบ่ เอา
อ่าเขาบ้านโยมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
เอ้า แล้วชอบเป็นพ่อบ้าน
ต้มแซ่บต้มเปื่อยพี่น้องเอ้ยลาบซีนขัวซีน
ไปที่เขาใหายแล้ว
เอ้าเราเป็นแนวโฮมเนาะใช่
สมผ้าแกงหน่อไม้พี่น้อง
ดำดู
ต้มซีนต้มเปื่อยกระดูกแช่ตู้ตั้งแต่มื้อพุ่นแหละ เพิ่นต้มเห็ดอันนั้นไว้
ยังคอยยักอยู่จักเทื่อ
เอ้า
บัดแนวสิได้คือบ่โทรหาเดี๋ยวนี้
สิเป็นหยังจะออกเลย
หรือเขาปั่นเองนะ
มึงดูขยามกินข้าวนะมานั่งตักพอโลดนะ
แพ้ผ้าบ่เคยมา
ในบ้านเตียงก็ได้กินเขาปั่นมา
อืม
มา
ได้ได้ไม่บ้านเตียงที่เราล้มก็ได้ อืมเราออกแล้วเขายังแบ่งให้เราอยู่ เขาเช่าแบ่งให้มันที่กายอยู่บ่
อืม
ลง
ลุง
ธรรมดาได้
เฮ้ยลุงกลมนะก็สิอยากมากินอยู่เฮือนเจ้าว่าเพิ่นได้แนวกินแซ่บว่าจ้ะเฮ้ย
บ่มีแล้ว
เนาะดำ
แล้วสิเมื่อตึก
สงสัยแหละ
ตึกปลาตะเพียนก้อยกิน
อันแรกปีสิมา หาในเด้อสิเอาเหล้าออกมา งัวกะกะลัง หากะคอดมาหัน
อืม
ไปเบิ่งนะขอย
บอกว่าตีว่างัวป้าตัว
แบบบ่มากเนาะ
เออบ่มาก
น้อย
พอดีกระดูกอ่อนป่ะ
ง่ายพอดีต้มเปื่อย
เดี๋ยวบ่มากบอกอาศัยไทยบอก
สิไปเห็นอะไรบ่มา
ดี
ก็บอก
คาชิมะอาจจะแปะอาจจะแปะขา
บ่
เอาบ่ต้องเอาเสาออกบ่บ่ต้องเอา
ดีดขึ้นเลย ดีดขึ้นแล้วใส่แล้ว
บ่ต้องเอาคือออกจากเสา
เลื่อยมาซะ
อัน งัวสิประมาณสามบักเสือนี่แหละ
เอามาขายกินก่อนไปเลยนะ
ขากินก่อนแล้วบัดเล่าป้าบ่มาเห็นได้จ้ะ
ตัวไม่บ่
บริษัทฮัดได้ เล่าแล้วเนาะชุบคอยนี่เป็นผู้ตอบ กับเจ้าเนาะ กลมกี้ตะกี้เขาเอิ้น แม่นบ่
อืม
หืม
ครับเขาไปเห็ด อ่าไปเห็ดก็บ่เท่ากันมึงวางแล้วเห็ดแล้วก็มึงวาง
เป็นนั่นแล้ว
ลุงเลิน ไปเห็น
อืม
แค่ไผดีหู
โอ้ยก็เฮ็ดนำกันนี่แหละ
เราเอ๊ะวะ หืม
ไปยังเอ้แน่บ่แม่
เดี๋ยวว่าลืมเลย
มันเป็นได้จังหวะ
มันมากนะมันบ่ได้ดอก มันหักเบิด
แต่เฮ็ดจังสิบ่ได้ของข่อยยังได้ โอ้ย
อีแม่เราซื้อเหล้าเก่ามาตะเละ
ก็บ่ทำคำลา
บ่แล้วต่อยมัวทาง
คนยกมา
ของนั่นแล้ว ของข่อยยังได้คือเก่า บ่ได้ตามละแพง
พวกของเจ้าขาดไว้ล่ะ
บ่ได้
เสา
มันจะมันแป้นไปค้าไม่กี้ใด
บ่ได้ก็ซื้อผ้าไปเหี่ยมาแอบมาโลด
แต่เก่าก็ยังแอมพาไม่เห็นเนาะ
หวานอยู่กล้วยนี่
ร้านน่ะแล้วกล้วยปลาแพนซื้อให้
กล้วยบาวดาวบ่
กล้วยกล้วยเฮายังเหมือนเด้อพี่น้อง
กล้วยยังเจ็ดเครือ
เจ็ดเครือ เครือสองร้อย
เอาหาย
เคยกล้วยได้น่ะประมาณสิบปลายเครือเด้นี่
มันของลุงกลมเฮ็ดเต็กดอก
เครือละสามหวี
ก็มาไอ้ก็มาข่อยเว้นไอ้เงินเด้
เอาอย่างกินเลย
เกลือพี่ ก็กล้วย กุ้งกินดินปุ๊บหลวงของเรา
เอาแหละการเดินปีกมันไม่ยังอันนี้
เนาะ
ปีคัดค้าเฮ้ย
ข่อยแล้วสิขา ขาบ่ได้ จะถึงปีมัน
โอ้ย มือนะครับ
ว่ามันมันผักกันเลย ทีมงานกินเขา ร่วมพี่น้องมัน
ของตัวใหญ่นะ มือเดียวเนาะของข่อยเนาะ มือเดียวเนาะ หรือสองมือ
สองมือ
สองมือเนาะ
อันหยัง มังสังกะสีน่ะ
มือหนึ่ง
ย่างเหล้าง่ายเหล้า
มางมือหนึ่ง
เห็ดมือหนึ่ง
มือ
ถ้วยนะอยู่ค่ะอีแน่ถ้วยลาบฉันก็ตกปู อืม
บางหน้าเรากินได้
เราขึ้นเนาะ
ละที่โทรหาได้ก็กินข้าว
คุณโทรมาเมื่อคืน ผมกินเขาแล้ว
กินกับแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี่ค่ะกับข้าวหุง บ่ได้หนึ่งข้าวเมื่อคืน
ของเอาสีมาป้าอีแม่แล้วก็ไปเอาหลุดเนาะมันมือแห้ง
เอาแม่เขาหุ้งมาลูกผม
เฮ้ย
เออข้าวหุงกับแกงหน่อไม้เอาบ่ลูกกลม
แรกแล้วข่อยมันจ่อยกินกับหุง
บ่โอ้ นั่นน่ะบ่
อยู่ก็พอไก่ซาสายกลม
แต่หนึ่งเขาบนหนึ่งเขาเขายังบ่แม่หุงเขาเขายังบ่กิน
แกงแค่ก้มบ้าน โอ้ย
ไอ้กลมเจ้าอยู่ก็พอไก่ซะพอไก่ก็บ่ได้กินไหน
อ่า พอวินกินจะสิอิ่มจังเฮ็ด <laughs> เห็นกบ
เรื่องบวก
ได้ที่บอกแต่คือ
ในตัวนึงเพิ่นอยากกินป่นอยู่
ปลาตัวใหญ่แล้วมือแรงจะไป
มักสั้นไหล
โอ้
เพิกเอาได้น่ะมันเต้นออกมา
ป่านเพิกนกพุ่ม
เอาเบ็ดน่ะมาใส่เอา
เพิกกับเพิกขางนั่นเนาะถ้าทีแท้งขางนั้นเขากับเพิกขางนี่มันออกมา
แม่เฮามาข้าวสวยเดียวมาแรงเจ้าบ่จากหนึ่งกับบ่หนึ่งชุมเฮาสิมากินข้าวแรงผู้ใด
มันข้างหัวเนี่ยบ่ บ่
กินข้าวแรงยังไง
ผูกบ่ผูกอยู่เที่ยงหน้าหรือผูกอยู่เฮือน
กูอยู่เฮือน
โอ้ก็แล้วผูกอยู่เที่ยงหน้า
กูอยู่คนเดียวกู
ผูกแขนเนาะ
กินยังกูก็กิน
ผูกแขนเอามาแต่ของกง
อืม
ง่ายเลย
เอา
เดี๋ยวพอปีอ่ะ
เอามาบางเจ็ดเก้า
มาวันสิเกี่ยวเขานี้
เมื่อวานนี่บ่เคยเห็นขี่รถขึ้นมานี่ วานนี่บ่เมื่อคืน
ยากกูได้มานาทีอันนั้นห้องน้ำกับบ่ทันยังวะ
บ่นี่ มานี่แหละ หากว่าแม่น้องเจ้าน่ะ
ยายอีแม่ว่าจะไปมาเมื่อวาน
ผมดำๆสูงๆนี่
หมู่บ้าน
เออมันก็สิแม่นนั่นแหละค่ะว่านั่นน่ะ
จักแล้วพาบักคำเอาเฮียน
หมู่บ้านมัน
เว็บไอที่ แม่แม่น้องสะพาย
อืม
หยังเรื่องเนี่ย
มันเอารถเว็บไอใช้เมื่อกี้
ขอชื่ออยู่ เว็บไม้ขึ้นมา
อ่า
หายืมมาเลยเนาะ
ทำบรถประหมุก
บ่นะก็ไปนาเทียนน่ะ
ดื่มเนื้อเหรอ
ท่านน่ะฮะ โอ้ยผู้สิตำมาหุงกูจะบ่ได้ตำดอกมื้อนี้
โอ้ยพอดีเลยล่ะ เขาอัน
เผาได้ยังเอามาทอด
แม่น่ะคอย
ทอดหมูมาเชื่อมกินผู้เดียวเผา
ขอชื่อแล้วอยู่ คนที่ดำๆอยู่สูง
ของตามกินสมเนาะบ่ได้ตามกินกับข้าว
อืม
เอาไล่แล้วสิได้เอาไล่แล้วบริสูง นี่เอาไล่ใส่ต่ำนี่
ๆแม่แม่แม่
หวานอยู่บ่เจ้าเฮ้ยมัก
นี่
มักอันนี้นะ
ปวดแล้ว
ผมผมที่จะเจอนะ
ง่ายแล้วเนี่ย
บ่แล้ว
เอาไปแล้วมาหุงนะฮะนะ
มา
แม่นยังบ่
มาเพิ่มมาเพิ่มบอกนั่งดูแลเป็นยังมาของเลยนะ มาเอาจะได้อาย
ก็บัก
อายกับเจ้าไป
มื้อคือบ่ไปกินนำเขา
ห้ามมันอยากได้ทอดหมู
อืมก็จะกินก่อน
คิดหรือเปล่า อ้าว
ที่ปิดกับปิดทอดอันนี้ก็จะก็พื้นชาวบ้าน
ต้มกระดูกกัน มันต้มกระดูกนะต้มเปื่อยต้มเอ็นมันเถอะยำหยวงมันน่ะ ต้มเปื่อย กินกับแกงหน่อไม้มันก็เข้ากัน
มาห้ามอยากได้ทอดหมูเลยมานั่งเอาทอดหมูให้
เอาไว้
แม่จะได้พ่อหมูเขาเก่ง
จองตอนกูเคย
หมูยังไง
น่าอยู่แนวกินกับพี่น้องเอ้ยจักสิกินกับหยัง
กูฝึกอยาก
กินไปอยู่ไปตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ไปซั่นแหละพักพักพัดหญ้าไป
แกน้ำไม้กับบนมาแกน้ำไม้ไปบ้านเด้อนอนไปป่า
จักสิหากินหยังอื้อ จักสิหากินหยังพี่น้องเอ้ยเบิ่นหากระป่นกบสิมีหยังหะ
มันบ่มีกระปูน้ำมาใช้เมื่อวาน
พอดีแท้ก็ได้กบมาค่ะเอาในน้องเมื่อคืนนี่
ไอ้ก้มไก่คุยละลายนั้นบ่แซ่บบ่ เดี๋ยวจะเห็ดกินบ่ผ่านแล้วก้มยิบเถอะละหน่อย
เนี่ย
ก็สิเอาไปป่น
มันแล้วมันบ่แม่น
หืม
ก้อยอันนี้
หยังสู นี่เด้บักหุ่งก็ได้สิตำพี่น้อง ตำสุมตำสมตำซุ่ม ใส่ข้าวปุ้น
ใส่เลือด ใส่กินเลือด
บ่บ่ได้ใช้เรือมันก็มี
บ่คันคันลุงกบ
ท้องหยกไปน้องกินข้าวแล้วมาตำข้าวปุ้นพอลืมถ่ายคลิปซะ
บ่
จนกินแล้ว
มาเมื่ออีแม่เสียแต่มัน
อยู่หันละถืออยู่
มาปอบมาพานมาขี้ขาด
บ่ได้ซื้อมา จะตาย
อย่าเหตุ
เลย
ยันมาเลยยันูตีเอาบ่เขา
มาก มาปอบมาพาน หิวหูปลาไก่นะมาคนป้อนคนพาน
แช่
คนกี่ข้าน หอมแก้มมันดูกันแพงมันน่ะ อืมไม่เอาไม่เอา
เบิ่งอีแม่เสียมันขี้ขาดหรือมันดูเบิ่ง
อืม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 
แซนแซน
เจ้าสิไปใส่น่ะ
เส้นเส้น
ซื้อเขาเด้ออย่าไปเซ็นเด้อ มันบ่แพงก็ซื้อแล้วมันแพงแล้วก็เซ็นไว้ เขาต้มมันแพงนะเซ็นไว้อย่าเฮ็ดมากู
มาโคมาค่ะเอ้ย ตัวนี้มาขี่ข้าน
เอามาเอามีดก็มาทำให้แม่นะ มึงดูถือถั่วแจวไปแล้วพี่น้อง เออในถุงยางในตู้เย็นน่ะแล้วลูก
เกี่ยวบ่
<laughs>
เกี่ยวบ่อันนี้
โอ้ยซื้อซอยไอ้ตันซื้อซอยกูแน่เพราะว่า
อยากเห็นน้ำค่ะ
อ่ะเฮ็ดน้ำผ้านั่น มีดมีดลูกเอาเขาไว้ตัวนั้นเอาเขาไว้เอามีดมาให้แม่นะ ไงพี่น้อง
ของเจตันแม่ของเจตัน
บัวหิมะมันสิเป็นแบบนี้เนาะกินแล้วแบบท้องฮะมันก็เย็นแล้วก็แบบ มันทำให้ท้องฮะมันบ่ผุอันนี้พี่น้องแบบมัน
อีแม่เห็ดบักแซน
ท้องบ่อืดพี่น้องเอ้ย จังว่า
แซนมาบักแซนน่ะมันห้องมาตัวนี้มันบ่ได้ห้อง
โดนๆกินที่พี่น้องสามโลร้อยซาว มีอยู่หาหัว เผ็ดเด้ เขาได้มีดบ่นะ
แล้ว
เอามามีดนั่นแหละ
บ่ได้สั่งเขาแล้ว
ไปโรงเรียนน่ะได้โตยังบอกข่าวด้วยค่ะ
อันนับมึงดูหานับนับแข่งกันกับอีร้อยมึงดูหา
เอาพัดลมหน่อยมาด้วยลูก
อีร้อยมันนับบ่ได้เป็นได้มันโรงเรียนทดสอบบังคับ
อ่ะบางคำนับนับอ้างกันร้อยด้วยค่ะ นับอ้างอีร้อยก่อนได้ไหม
อันนับกันหนึ่ง
พัดลม
สองสาม